สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวสิชาจะมาทำคลิปอัปเดตต้นไม้นะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ว่าในเดือนนี้มีต้นไม้อะไรเข้ามาใหม่ๆบ้างนะคะสำหรับในสวนของสิชานะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะก็จะมาดูของในกล่องนี้กันนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วตั้งใจจะทำคลิปเปิดกล่องนะคะ แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาไม่ว่างหลายวันก็เลยเอากล่องนี้มารวมอยู่ในคลิปอัปเดตนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าในนี้มีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งมีประมาณ2ต้นที่เอาไปลงกระถางแล้วนะคะ แล้วก็ยังเหลือในนี้อีก2ต้นนะคะ ของจากกล่องนี้จะมาจากร้านในเพจ Facebook นะคะ ชื่อว่าอองตอง Coffee Garden นะคะ ซึ่งเขาเป็นร้านที่ขายพวกกุหลาบหินไม้อวบน้ำนะคะ แล้วก็ต้นไม้น่ารักหลายต้นเลยนะคะเราก็ได้มาเป็นคาลันโช3ต้น แล้วก็มีกุหลาบหิน1ต้นนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อันนี้จะให้ดูของที่อยู่ในกล่องก่อนนะคะ จริงๆอีก2ต้นเนี่ยเมื่อคืนสิชานั่งลงกระถางไปเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าไม่อยากทิ้งไว้ในกล่องนาน เดี๋ยวจะ เสียทรงไปมากกว่านี้นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เปิดกล่องเสร็จก็จะไปลงกระถางใหม่กันหมดเลยนะคะ เวลาเขาห่อมาเขาจะห่อมาเป็นเหมือนไข่ไดโนเสาร์เลยค่ะ เขาจะล้อมทิชชู่มาหมดเลย แต่อันนี้ด้วยความที่มาถึงหลายวันแล้วนะคะ สิชายังไม่ว่างทำคลิปก็เลยเปิดด้านบนออกก่อน เพราะไม่งั้นเดี๋ยวใบและฟอร์มเขาจะยืดแล้วก็สีอาจจะซีดไปกว่านี้ได้นะคะ ถ้าไซส์ประมาณนี้นะคะ 3-3.5 นิ้วเนี่ยค่ะ ก็จะประมาณ200 บาทนะคะ ก็แล้วแต่สายพันธุ์ความหายากแล้วก็อาจจะแล้วแต่ฟอร์มด้วยนะคะ ซึ่งราคาแต่ละต้นอาจจะแตกต่างกันไปนะคะ แต่ก็จะอยู่ที่ประมาณ 200 200 กว่าบาทอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นไซส์ประมาณนี้นะคะ จะมีชื่อว่า Snow Bunny นะคะ Snow Bunny เขาก็จะมีชั้นใบที่ค่อนข้างหนานะคะ แล้วก็สีจะออกไปทางออกขาวๆนวลๆนะคะ เป็นลักษณะของ Snow Bunny นะคะ ถ้าใครชอบออกขาวๆนวลๆแบบพวก อย่างเราอายมอนโรนะคะ ก็มีอีกต้นหนึ่งก็คือต้นนี้นะคะ ที่สีออกเป็นแบบสีอ่อนๆนะคะ ก็เดี๋ยวนี้จะไปทำการเปลี่ยนเป็นกระถางดินเผานะคะ เพราะว่าสิชาชอบเลี้ยงกุหลาบหินในกระถางดินเผานะคะ แล้วก็อันนี้ไซส์กระถางดินเผาอาจจะใหญ่นิดนึง เพราะต้นนี้ค่อนข้างใหญ่นะคะ ซึ่งถ้าเป็น Snow Bunny ก็จะเลี้ยงง่ายหน่อยนะคะ เพราะสิชาก็มีเลี้ยงเป็นต้นเล็กอยู่นะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวจะให้ดูต้นนี้นะคะ ต้นนี้คือ ดีใจมากที่ได้ต้นนี้มานะคะ เพราะว่าเป็นต้นที่อยากได้มานานมากแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆที่ตามสิชาอยู่นะคะ จะรู้เลยว่าสิชาเป็นคนชอบไม้อวบน้ำกลุ่มคาลันโชมากนะคะ แล้วก็ถ้าใครเป็นสายแบบสะสมพวกตระกูลคาลันโช คิดว่าน่าจะต้อง หาซื้อตัวนี้มาเก็บไว้ด้วย เพราะว่าก็เป็นอีกต้นที่เป็นตระกูลคาลันโช แล้วก็หาซื้อค่อนข้างยากนะคะ ถ้าเกิดไปเดินตามตลาดต้นไม้หรือว่าตามข้างนอกนี่คือยังไม่เคยเห็นมีวางขายนะคะก็จะเป็นสีแล้วก็ texture เดียวกับคล้ายๆกับเปลือกละมุดเลยนะคะ เหมือนกันมากเลยสีคล้ายเปลือกละมุดมากๆนะคะ ต้นเลี้ยงง่ายและทนนะคะ ถ้าเทียบกับ พวกกุหลาบหินอื่นๆนะคะ คาลันโชค่อนข้างจะเลี้ยงง่ายนะคะ เราจะแกะทิชชู่ออกนะคะ ต้นนี้นะคะก็ได้มาจากร้านอองตองคาเฟ่เหมือนกันนะคะ แต่อันนี้ทำการแกะออกมาแล้วก็เปลี่ยนกระถางเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็เป็นคาลันโชเหมือนกันนะคะ ซึ่งต้นนี้ถ้าเพื่อนๆที่ปลูกไม้อวบน้ำกันอยู่แล้วก็จะเห็นกันบ่อยนะคะ เป็นต้นที่หาซื้อไม่ยาก แต่ว่า ที่พิเศษเลยก็คือของร้านนี้สิชาว่าฟอร์มเขาสวยดีนะคะ จะเป็นฟอร์มที่น่ารักกว่าต้นอื่นๆที่สิชามีนะคะ ก็จะออกสีชมพูชมพูส้มๆ แล้วก็ฟอร์มจะตุมๆคล้ายๆกับกุหลาบเลยนะคะ ก็จะเป็นต้นที่ค่อนข้าง เลี้ยงง่ายขึ้นมานิดนึงนะคะ ถ้าเทียบกับกุหลาบหินหรือไม้อวบน้ำประเภทอื่นๆนะคะ กลุ่มนี้นะคะ นี่ก็เป็นคาลันโชอีกแล้วนะคะดิชาว่าคาลันโชของร้านนี้สีเขาค่อนข้างน่ารักนะคะ เขาเหมือนเลี้ยงแสงมาเยอะแล้ว แล้วก็สีกับฟอร์มเขาค่อนข้างแบบ สวยหลายต้นนะคะ อย่างอันนี้เนี่ยค่ะ สีจะออกชมพูสีพีชนะคะ ที่หลังใบ แล้วก็ตัวใบเนี่ยก็จะออกสีแบบส้มๆชมพูนะคะ คือเป็นสีที่น่ารักมากเลยนะคะ จะเป็นไม้ที่ค่อนข้างชอบแสงนะคะ เราก็อาจจะเลี้ยงแสงเต็มวันแบบพรางสแลนหรือเป็นแสงครึ่งวันก็ได้นะคะ ให้เขาได้รับแสงเพียงพอฟอร์มเขาก็จะสวยนะคะ นี่นะคะเขาก็จะมี ด่างกับไม่ด่างนะคะ แล้วก็ด่างก็จะมี2แบบนะคะ มีด่างด้านนอกกับอันนี้นะคะ ต้นนี้จะเป็นด่างอยู่ตรงกลางด้านในนะคะ ต้นไม่ด่างก็จะเป็นสีเดียวล้วนๆเลยนะคะ แต่ถ้าต้นด่างก็จะมีเสน่ห์ไปอีกแบบนะคะ ก็แล้วแต่คนชอบว่าชอบด่างแบบไหนนะคะ อันนี้คือมีน้องที่ติดตามเพจ YouTube สิชานะคะ น้องออนกมลนะคะ ส่งมาให้นะคะ เป็นกรอบรูปที่ใส่พวก ลวดลายของกลุ่ม Tradescantia นะคะ หรือพวกกลุ่มก้ามปูหลุดนะคะ ก็จะเป็นชื่อของแต่ละต้นนะคะ ลวดลายแตกต่างกันไป ก็จะมีชื่อที่แตกต่างกันไปนะคะสำหรับกลุ่ม Tradescantia นะคะ อันนี้น้องเขาก็ทำใส่กรอบมาให้นะคะ ซึ่งเขาก็จะมี Facebook กับ IG ด้วยนะคะ ชื่อนี้นะคะ Plant and Family นะคะ ก็ไปดูกันนะคะสิชาไม่แน่ใจว่าน้องเขาขายต้นไม้ด้วยหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวแอบเข้าไปดูใน IG นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ น้องออนกมลนะคะ ก็เป็นบีโกเนียนะคะ ที่สิชาไปขอซื้อเขามานะคะ ก็คือเป็นบีโกเนียที่เขาชำไว้นะคะ แถวแถวร่มเกล้านะคะ แถวแถวตลาดเจ้าจอมนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะจำราคาแบบชัวร์ๆไม่ได้นะคะ เขาก็ขายให้ไม่กี่สิบบาทนะคะ เพราะว่าเป็นที่เขาแบบเพิ่งชำไว้ยังไม่มีรากนะคะ ก็อันนี้ซื้อมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ น่าจะเริ่มมีรากขึ้นมาแล้ว เพราะว่าเริ่มแตกใบใหม่ๆขึ้นมานิดนึงแล้วนะคะสิชาก็แบบชอบจัดโซนที่เป็นบีโกเนียกับพรมญี่ปุ่นนะคะ ก็ถ้าเจอก็จะซื้อเก็บไว้นะคะ ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่ได้มานะคะ แถวร่มเกล้านะคะ
Give me love, give me all your love, oh, 'cause I want you.
สิชาว่าอันนี้ก็ราคาไม่แพงนะคะ 150 บาทนะคะ แล้วก็เอาไปตกแต่งในมุมไม้อวบน้ำก็จะดูสวยด้วยนะคะ เพราะว่า ขอบเขาจะเป็นสีส้มๆนะคะ ส้มเรืองแสงอะค่ะ สีเขาน่ารักนะคะ แล้วก็เอาไปวางไว้ในมุมไม้อวบน้ำของสิชาก็น่าจะทำให้มุมนั้นดูสวยขึ้นนะคะ ก็เลยซื้อมาเพิ่มนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วก็เลี้ยงอยู่ไม่เยอะนะคะ แต่เป็นอีกต้นที่เลี้ยงแล้วคิดว่าเขาทนมากๆนะคะ ถ้าเราเลี้ยงแบบ ไม้อวบน้ำนะคะ เลี้ยงแบบแห้งๆ ไม่เน้นความชื้นแฉะนะคะ แล้วก็เน้นแสงเยอะๆนะคะสำหรับอะโลนะคะ แล้วก็รดน้ำเมื่อดินแห้งนะคะ อาจจะอาทิตย์ละ 1-2 ครั้งนะคะ
Give me all your love, oh, 'cause I want you. No one else makes me feel this way. Don't know what you do.
ต่อมาเป็นอัปเดตต้นนี้นะคะ ที่สิชาเคยให้ดูไปในคลิปที่แล้วนะคะ เดทของเดือนมกรานะคะ ว่าสิชาซื้อมาเนี่ยที่เขาล้อกันว่าเป็นกิ่งผักกระเฉดเนี่ยนะคะ ตอนนี้เขาก็แตกใบใหม่เริ่มเยอะแล้วนะคะ แล้วก็ออกดอกเยอะมากขึ้นนะคะ ส่วนใบก็จะมีเห็นแตกออกมาเรื่อยๆนะคะ ซึ่งก็เลี้ยงง่ายนะคะ มีพัฒนาการให้เห็นอยู่ตลอดนะคะ ซื้อมาจะเป็นแท่งตรงๆแบบไม่มีรากไม่มีอะไรเลยนะคะ เป็นโล้นๆนะคะ เหมือนซื้อกิ่งไม้เลยนะคะ ก็ เขาก็งอกแตกใหม่แบบนี้นะคะ มีเพื่อนๆอยากเห็นพัฒนาการก็เลยเอามาให้ชมกันนะคะ แล้วก็ต่อมาอันนี้เป็นของบ้านและสวนนะคะ ส่งมาให้สิชานะคะ เพิ่งจะได้เปิดดูเมื่อวานนี้เองนะคะ ก็จะมีเป็นสมุดไดอารี่นะคะ เป็นลวดลายดอกไม้เก๋ๆแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะเอาไปใช้เป็นสมุดจดนะคะ เป็นไดอารี่นะคะ ปกติแล้วสิชาก็ชอบวาดรูปแล้วก็จดอะไรต่างๆอยู่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปจดเกี่ยวกับพวก เรื่องของต้นไม้แล้วก็การทำสวนนะคะ สิชาจะเอาไว้แบบสเก็ตภาพนะคะ เล่มหนึ่งก็จะเป็น100ความรู้คู่สวนนะคะ ฉบับ2 เป็นการจัดและดูแลสวนด้วยตัวเองนะคะ อันนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปแกะแล้วไปอ่านดูนะคะ แล้วก็มี แมกกาซีนบ้านและสวนนะคะ ฉบับล่าสุด อันนี้น่าจะเป็นฉบับล่าสุดนะคะ ฉบับของมกรานะคะ ก็ทั้ง3เล่มนี้นะคะ ขอบคุณทางอมรินทร์นะคะ บ้านและสวนนะคะ ที่ส่งสมุดไดอารี่สวยๆ แล้วก็หนังสือมาให้สิชานะคะ ค่ะสำหรับคลิปในวันนี้ก็หมดแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบต้นไหนก็คอมเมนต์คุยกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวในคลิปหน้าๆนะคะ จะมาพาชมต้นไม้แล้วก็แนะนำต้นไม้น่ารักๆให้กันอีกนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนะคะ บ๊ายบายค่ะ